พญานาคที่บ้านลุงพลนะครับ สร้างมาค่อนข้างมีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีความปราณีตบรรจงนะครับ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าจำเป็นไหมจะต้องทุบทิ้งนะครับ เพราะว่าลุงพลนะครับก็พยายามนะฮะรวบรวมเงินมาเพื่อก่อสร้างพญานาค แล้วก็พญานาคที่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่กกอกที่ว่ามีคนที่เขามาท่องเที่ยวนะครับ หรือว่ามาให้กำลังใจลุงพลเนี่ยก็เข้ามาชมความสวยงามของพญานาคอันนี้นะครับ ทีนี้จำเป็นไหมจะต้องทุบทิ้งนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีอำนาจตัดสินใจภายใต้กรอบของกฎหมายนะฮะจะทุบนะฮะก็ต้องดูกฎหมาย หรือถ้าจะไม่ทุบก็ต้องดูกฎหมาย ทีนี้นะครับก็อยู่ที่อำนาจของเจ้าหน้าที่แล้วว่ามีอำนาจทุบไหมหรือว่ามีอำนาจที่จะไม่ทุบไหมนะครับ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาดูข้อกฎหมายนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามพรบป่าสงวนแห่งชาตินะครับ มาตรา ยี่สิบห้า วงเล็บสองนะครับอำนาจของเจ้าหน้าที่ก็คือมีอำนาจสั่งเป็นหนังสือนะครับ ให้ผู้ผู้ที่ทำผิดกฎหมายนะครับ มีอำนาจสั่งให้รื้อถอนนะครับ แก้ไขหรือกระทำประการอื่นใด แก่สิ่งที่เป็นอันตรายนะครับ หรือสิ่งที่ทำให้เสื่อมสภาพในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าพญานาคเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายต่อป่าสงวนแห่งชาติไหม พญานาคเนี่ยครับถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เสื่อมสภาพในเขตป่าสงวนแห่งชาติไหมนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการตีความของทางเจ้าหน้าที่นะครับ และสุดท้ายอาจจะไปจบที่ศาลก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมนะฮะพญานาคเนี่ยนะครับตั้งอยู่ข้างถนนนะฮะไม่ได้บุกรุกเข้าไปในเขตป่าสงวนที่มันทึบๆที่เขาห่วงห้ามเลยนะครับ แล้วโดยสภาพของพญานาคเนี่ยนะฮะ วางอยู่เฉยๆนะครับ จะเป็นอันตรายต่อป่าสงวนหรือเปล่านะฮะมันก็ไม่น่าใช่นะ มันไม่น่าจะเป็นอันตรายเลย ก็ตั้งอยู่เฉยๆนะครับ อยู่ข้างถนนนั่นเองนะฮะ พญานาคนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เสื่อมสภาพในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรือเปล่านะครับ ผมดูก็ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าพญานาคนี่ก็ตั้งอยู่ข้างถนนเองนะครับ ไม่ได้ไปไม่ได้ถือว่าเป็นเอ่อเป็นการทำให้เสื่อมสภาพในเขตป่าสงวนเลยนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ไปตั้งภายในป่าทึบที่เขาเป็นเขตห่วงห้ามนะครับ ดังนั้นนะฮะตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่มีดุลพินิจนะครับที่จะสั่งนะครับให้รื้อถอนหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เห็นว่าพญานาคเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เสื่อมสภาพของป่าสงวน เจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจที่จะสั่งให้รื้อถอนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เห็นว่าพญานาคเนี่ย ไม่ได้เป็นอันตรายต่อป่าสงวนแห่งชาติเลยนะครับ หรือว่าพญานาคเนี่ยนะครับไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เสื่อมสภาพในป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ก็ไม่ต้องสั่งให้รื้อถอนก็ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับก็เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่มีอำนาจที่จะสั่งให้รื้อถอนก็ได้นะครับ หรือจะไม่สั่งให้รื้อถอนก็ได้นะครับ ดังนั้นนะฮะเป็นเจ้าหน้าเอ่อเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่นะครับในการสั่งการนะครับ สรุปว่านะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสั่งให้รื้อถอนเสมอไปนะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าพญานาคเนี่ยนะครับไม่เป็นอันตรายต่อป่าสงวนนะครับ หรือว่าพญานาคเนี่ยครับไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เสื่อมสภาพของป่าสงวนนะครับ เจ้าหน้าที่จะไม่สั่งให้รื้อถอนก็สามารถที่จะทำได้ครับ